สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเองกับช่อง PM Ford นะครับรถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Stormtrak ตัวนี้นะครับจะเป็น Stormtrak 4x4 แล้วก็มีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันกันไปเลยนะครับถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับคันนี้จะเป็นรุ่น Stormtrak 4x4 สีขาวนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดแต่งจัดเต็มสุดๆไปเลยนะครับคันนี้ ที่จะมีมาให้จากโรงงานเลยนะคือด้านบนฝากระโปรงตัวนี้นะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้นะครับรถสีอะไรก็แล้วแต่นะครับด้านบนฝากระโปรงก็จะเป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของ Stormtrak เนี่ยเขาจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ210 แรงม้านะครับตัวนี้ก็เครื่องแค่ 2,000 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าแรงม้าเนี่ยได้สูงถึง 210 กันเลยทีเดียวนะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นเดิมๆเนี่ยจะเป็นโลโก้ Ford ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมี ตัวรวงผึ้งนะครับแบบนี้แต่ว่าคันนี้นะครับจะเปลี่ยนนะครับเป็นกระจังหน้าแบบ FORD นะครับเป็นตัวอักษรใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับด้านบนเพิ่มไฟ LED ตัวนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะนี่นะครับนี่เป็นคืบเลยนะนี่นะครับ3จุดนะครับคันนี้ลูกค้าสามารถเลือก request สีได้นะครับจะเป็นสีขาวกับสีส้มแต่ว่าคันนี้เนี่ยเลือกเป็นสีส้มนั่นเองนะครับถัดลงมาด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับปกติตัวนี้จะมีอยู่แล้วกับรุ่น Stormtrak นั่นคือไฟ AUX Lamp นั่นเองนะครับตัวนี้เวลาเราเปิดใช้งานไฟสูงตัว AUX Lamp เนี่ยก็จะเป็นลำแสงส่องตรงไปนะครับเวลาเราลุยป่าก็จะมองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของไฟหน้าของรุ่น Stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับ2ขับ4นะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED มาแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นไฟตัว C แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟ Matrix โคมโปรเจคเตอร์นะครับ2โคมแบบนี้ทำงานได้ดีมากๆนะครับเวลากลางคืนก็เปิดไฟสูงต่ำออโต้ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดลงมาด้านล่างตัวนี้นะครับจะเห็นกันชนหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะตัวนี้คือกันชนหน้าเหล็ก Hamer รุ่น Atlas นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะติด Raptor แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะครับหรือติด Ranger รุ่นอื่นๆเนี่ยตัวนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับตัวนี้ 6 จุดใช้งานได้ปกติเลยครับ ตัวนี้นะครับจะมีโลโก้คำว่า Hamer นะครับฉลุเหล็กตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นสีแดงนะครับตรงนี้ครับกรอบป้ายทะเบียนเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับกล่องเรดาร์นั่นเองนะครับจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับเวลาใช้งานเรดาร์ด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมาบังเนาะสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับเซ็นเซอร์นะครับจะว้าวไว้ 6 จุดแบบนี้นะครับตรงส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะไฟตัดหมอกจะเป็นของ Hamer เช่นกันนะครับแบบนี้จะมีโลโก้ตรงไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยปกติไฟตัดหมอกมันจะอันสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับอันเล็กๆเนาะตรงนี้จะเป็นตรงนี้แล้วก็ยาวๆมาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็น LED นะครับนี่ยาวๆเป็นเส้นๆ2ฝั่งเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ด้านบนนะครับบริเวณกันชนหน้าตรงนี้นะสามารถติดไฟบาร์เพิ่มได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการให้มันดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับชุดกันชนหน้าเหล็ก Atlas แบบนี้ด้วยนะครับถัดลงมาด้านล่างของชุดกันชนหน้าเหล็กตัวนี้นะครับก็จะมีแผ่นกันกระแทกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะแข็งแรงนะครับตัวห่วงลากจูงของตัวรถเองจะมีอยู่2จุดตรงนี้ก็ใช้งานเหมือนเดิมได้นะครับแต่จะเพิ่มตรงนี้นะครับเป็นห่วงแดงของ Hamer นะครับเพิ่มเข้ามาตัดกับสีตัวรถด้วยนะขาวดำแดงนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับห่วงลากจูงด้านหน้า2ฝั่งก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก็ยึดจับตัวโครงรถนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับลากก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มในส่วนของคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับ ดีไซน์คล้ายๆกับตัว Raptor เนาะแต่ว่าจะต่ำลงมากว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่านูนออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย ตัวนี้เดิมๆเนี่ยจะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้ว แล้วก็เป็นคลิปสีแดง 1 อันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบของ Raptor เลยก็คือยกล้อ Raptor เข้ามาใส่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะ ตรงกลางนี่คือของแท้นะ หมุนแบบนี้ได้นะครับ โชว์หล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นสีเทาดำนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางของ BF นะครับ สเปคยางอยู่ที่ 285 70 R17 นะครับ ก็เป็นยางขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นของ BF นะครับ ยาง All Terrain KO2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่กับตัว Ranger Stormtrak แล้วเท่มากๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับในรุ่น Stormtrak เองเนี่ยก็จะมีราวหลังคาแบบปรับได้มาให้นะครับ จากโรงงานเลยนะราวหลังคาเนี่ยปรับแบบไขว้ได้นะครับจะสังเกตได้ว่าราวหลังคาของเขาเนี่ยจะอันใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ แบบนี้มีมาให้จากโรงงานนะครับกระจกมองข้างสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมกล้องมองข้างแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวฟังก์ชันที่กระจกมองข้างเนี่ยก็ยังมีระบบ blind spot เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ที่ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีตัวอักษรอะคริลิกนะครับคำว่า Stormtrak นะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้คือจุดเด่นของรุ่น Stormtrak เขาเลยนั่นเองนะครับกุญแจนะครับมือเปิดเป็นแบบ smart keyless มีกุญแจที่ตัวนะครับล็อกปลดล็อกจากมือเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับบันไดข้างจากโรงงานแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดเด่นของรุ่น Stormtrak เลยคือสติกเกอร์นะครับด้านข้างนี้แบบนี้นะครับมาจากโรงงานนี่ประตูหน้ามีนิดนึงนะครับแบบตรงนี้แล้วก็ประตูท้ายแล้วก็ตรงนี้ยังเป็นโครงรถด้านท้ายก็ยังมีให้นะครับถัดมาอีกที่ตัวท้ายรถตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานเช่นกันนะครับ นี่ฝาเปิดน้ำมันนะครับอยู่บริเวณด้านท้ายตรงนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ sport bar นะครับตัวนี้มาจากโรงงานเช่นกันนะครับ sport bar ของ Stormtrak เนี่ยพิเศษกว่ารุ่นอื่นคือเขาสามารถปรับได้นั่นเองนะครับนี่นะกำตรงนี้นะครับฝั่งเดียวนะครับเลื่อนนี่ล็อกแล้วนะครับเลื่อนปรับแบบนี้นะครับได้ 5ตำแหน่งนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้วยถ้าเป็นของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีเทาตัดกับสีเงินนะครับแต่ว่าของ Stormtrak คือสีดำแล้วก็ด้านบนนะครับเวลาใช้งานคู่กันกับ ราวหลังคาด้านบนที่เป็นแบบไขว้ตัวนี้ก็ไขว้แล้วก็วางเรือวางไม้วางเหล็กพาดด้านบนได้เลยนะครับตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ sport bar ของ Stormtrak นั่นเองนะครับก็สามารถ ใช้งานกับราวหลังคาที่มีมาให้จากโรงงานได้เลยนะครับมาต่อในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะครับมาจากโรงงานแล้วก็มีตัวล็อกนะครับฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับในส่วนของโลโก้ของ Stormtrak เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับโลโก้ Ford แบบนี้ แล้วก็มีกล้องถอยแบบนี้มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 4x4 นะครับจะมีโลโก้ 4x4 เนาะแล้วก็โลโก้คำว่า Stormtrak แบบนี้มาให้นะครับ Stormtrak เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับขอบสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่มคำว่า Ranger เข้าไปนะครับปกติมันจะเป็นตัวปั๊มเข้าไปเนาะตัวนี้เพิ่มอะคริลิกนะครับเป็นตัวนูนออกมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยฝากจากฝาท้ายเนาะดูเข้าไปเนี่ยเป็นสีขาวนะครับตัดสีดำกับตัดกับสีแดงอีกทีหนึ่งด้วยนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับแบบนี้เลยมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับสวยๆเลยนะ ตัดลงมาในส่วนของกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนท้ายรุ่น M Series นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟถอยนะครับแบบนี้มาให้เนาะ แล้วก็ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็โลโก้คำว่า Hamer นะครับ ตรงนี้ตัวนี้มีตัวฉลุนะครับ เป็นตัวลายสวยๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มนะครับหัวบอลเพิ่มปากนกแก้วนะครับ ติดตรงนี้ได้เลยเวลาเราลากจูงเรือ หรือว่าลากจูงเทรลเลอร์ต่างๆนะครับเราสามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีจุดยึดห่วงนะครับ อีก 2 ฝั่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะ 6 จุดนะครับ ก็จะมีเว้าแบบนี้ไว้ให้นะครับ สามารถใช้งานเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ปกติแล้วก็จอดเทียบข้างแบบเดิมได้เลยนะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้เนี่ยติดเพิ่มเป็นตัว roller lid แบบไฟฟ้านะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่ครับ roller lid ไฟฟ้าของ Hamer นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีรีโมทมาให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะโลโก้ Hamer นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กดเปิดปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ใช้รีโมทกดได้เลยนะครับ หรือว่าที่ตัวของ roller เองเนี่ยในฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่มกดด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะ มีไฟด้วยนะ สวยมากๆเลยนะ นี่กดตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียงเงียบมากๆนะครับ กันน้ำได้ดีนะแล้วก็กินพื้นที่น้อยนะ เห็นไหมเพราะมันใช้พื้นที่แค่นี้เองนะครับ แค่ตัว sport bar ตรงนี้เองนะ แล้วก็ ด้านล่างก็ยังใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เวลาส่องสว่างกระบะท้ายเนี่ยก็จะเห็นของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งกับตัว Stormtrak ได้เพราะว่ามันจะไม่ติดตัว sport bar ของเขานะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นเฉพาะนะสำหรับ Hamer ตัวนี้นะครับ พามาชมด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak นะครับเบาะหนังภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ สามารถปรับได้4ทิศนะครับ เข้าออกขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็จอกลางนะครับ ก็จะเป็นจอกลางขนาด 12 นิ้ว สามารถเล่น Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มี Wireless Charge มาให้นะครับเกียร์ด้วยนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ สามารถ จอดเทียบข้างอัตโนมัติได้ด้วยนะครับจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้เลยนะ ใช้เกียร์ M ได้บวกลบได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกมือเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวโหมดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ถึง 6 โหมดนะครับ แล้วก็เลือก 4 High 4 Low 2 High จากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมด Off Road เนาะ แล้วก็ระบบจอดเทียบข้างอัตโนมัติให้แบบนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Stormtrak ที่มีชุดแต่งเหล็กจัดเต็มรอบๆคันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคำถามสงสัยก็ทักมาตามไลน์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ